หวัดดีจ้า หวัดดีซุมเจ้าดาวดา Hi everything จ้าทุกคน มาเฮ็ดข้าวแลงจ้า มื้อนี้ก็สิเฮ็ดเป็นกับข้าวไทยเนาะ พี่สาวเป็นคนทำเนาะ เพิ่นก็สิผัดกระเทียมให้หอม แล้วก็ใส่พริกแกงจ้า ผัดพริกแกง <laughs> ใส่พริกแกงว่าซั่น ผัดพริกแกงให้หอมนะจ๊ะ แล้วก็ตัดกะปิ เพิ่นว่าอันพริกแกงสิได้บ่ขมเนาะ เพิ่นเว้าจั่งซั้นได้ สูตรเพิ่น แล้วก็ใส่กะทิ พี่น้องจ๋า ใส่กะทิลงไปนะจ๊ะ แล้วก็ตี แล้วก็ผัดกะทิให้แตก พี่น้องคะ ผัดกะทิให้แตกนะจ๊ะ อาจสิมีเสียงมดเสียงแมง เสียงรถเสียงเรือแหน่เด้อจ้ะ ยามแลงยามหยังเพิ่นเที่ยวทางเด้อ แล้วก็ใส่ปลาอันนี้ ปลาอันนี้สิเป็นปลาอัน ปลาหยังนอ <laughs> ปลาอัน ปลาสะแงง บ้านข้อยสิเอิ้นปลาสะแงง บ้านเจ้าข้อยอันภาษาภาคกลางข้อยบ่รู้ <laughs> แต่ว่าอันภาษาบ้านข้อยสิเอิ้นว่าปลาสะแงงเนาะ มันสิคล้ายๆ ปลาเนื้ออ่อน แล้วก็ใส่หัวสิไคนะจ๊ะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูด แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาเนาะ แล้วก็ผงชูรส ใส่ผงชูรส ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บบ่ ต่อไป บ่แน่ใจ <laughs> ถ่ายเองลงส้นเองนะจ๊ะ นี่นะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปประมาณหนึ่ง นี่แหละ ประมาณเท่านี้แหละค่ะ มักหวานใส่หวาน มักเค็มใส่เค็มเด้อพี่น้อง บ่พอรสชาติใดก็ตื่มเอา แล้วก็เพิ่มน้ำเปล่าจ้า เพิ่มน้ำเปล่าเสร็จแล้วใส่หน่อไม้ต้ม ปกติสิใส่หน่อไม้ส้มเนาะ มันบ่มี เฮาก็อะแดปเอาเป็นหน่อไม้ต้มเอาจ้า นะคะ แล้วกะขะลนจ้า ขะลนให้เรียบร้อยเนาะ หอมห่วยๆ แล้วก็ใส่หมากเผ็ด จริงๆ มันต้องใส่พริกชี้ฟ้า แล้วเพิ่นก็ใส่ผักอัน ผักอะไรหอมๆ ใบมะกรูดอีกเทื่อนึง แล้วก็ราดหน้าด้วยกะทิ เสร็จแล้วจ้า พี่สาวเป็นคนทำจ้า กับข้าวมื้อนี้ก็เป็นแกง แกงหยังก็บ่รู้ <laughs> เอิ้นชื่อบ่ถืก กับผัดกะเพรา บ่ใส่พริกนะจ๊ะ ทุกคนก็ใครรู้ว่าเป็นแกงอะไรก็เม้นมาให้หน่อยนะ <laughs> ข้อยบ่รู้ว่ามันเป็นแกงหยังเด้อจ้า มาจ้า ข้าวสวยร้อนๆ FC ทางใกล้ทางไกล ที่อยู่เมืองนอกเมืองนา หรือว่าอยู่ต่างประเทศ หรือว่าอยู่แดนใกล้แดนไกล ถือข้าวมาคนละถ้วยจ้า อยู่จังหวัดสกลนคร มากินนำกันเด้อ หอมห่วยๆ ผ่านหน้าจอพี่น้องจ๋า บอกเลยแซ่บ ข้าวถ้วยหนึ่ง แกงฮ้อนๆ อันถ้วยหนึ่ง ผัดกะเพราแซ่บๆ มาเด้อพี่น้องจ๋า บอกเลย แซ่บนัวมากแม่ คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมาก กินกับข้าวเป็นคนไทยบ้าง <laughs> ขอตัวไปกินก่อน สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บจ้า ใครอยากถือถ้วยข้าวมาเลยจ้า บ้านหนูยินดีต้อนรับนะ ไปก่อน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ